ได้เลย นี่คือสคริปต์ YouTube ภาษาไทย ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำ เกี่ยวกับขีปนาวุธของประเทศไทยปี สองพันยี่สิบห้า และราคา พร้อมฮุกเร็วภายใน สามสิบ วินาที มี intro ช่อง GearHub ไม่มีหัวข้อและใช้สำนวนเร้าใจแบบสารคดีเทคโนโลยีทางทหาร ลองจินตนาการดูสิ ขีปนาวุธเพียงลูกเดียวที่สามารถเปลี่ยนสมดุลอำนาจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ภายในไม่กี่วินาที อาวุธที่สามารถยิงไกลได้หลายร้อยกิโลเมตรด้วยความแม่นยำระดับศัลยแพทย์ และสร้างโดยวิศวกรไทยที่รวมเทคโนโลยีจากหลายประเทศเข้าด้วยกัน วันนี้ในช่อง GearHub เราจะพาคุณไปรู้จักสุดยอดขีปนาวุธของประเทศไทย ปี สองพันยี่สิบห้า พลังทำลายล้างเทคโนโลยีลับและราคาที่แท้จริงขององค์การครอบครองพลังป้องกันประเทศที่โลกต้องจับตามอง เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่จะได้เห็นต่อไปนี้ จะทำให้คุณทึ่งแน่นอน ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่พาคุณสำรวจเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำจากทั่วโลก ประเทศไทยที่หลายคนรู้จักในฐานะแดนท่องเที่ยวและวัฒนธรรมอันงดงาม กำลังเปลี่ยนบทบาทอย่างเงียบๆสู่การเป็นหนึ่งในประเทศที่พัฒนาเทคโนโลยีทางทหารอย่างจริงจัง ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ รัฐบาลไทยเริ่มลงทุนมหาศาลในระบบขีปนาวุธ ทั้งแบบพื้นสู่พื้นและพื้นสู่อากาศ จนมาถึงปี สองพันยี่สิบห้า ยุทธศาสตร์นี้ได้พัฒนาไปอีกขั้น โดยมีการร่วมมือกับจีนอิสราเอลและฝรั่งเศสเพื่อสร้างขีปนาวุธที่มีมาตรฐานระดับโลก หนึ่งในโครงการที่โดดเด่นคือ ดี ที ไอ หนึ่ง จี ขีปนาวุธพื้นสู่พื้นรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ ดี ที ไอ ของไทยมันมีพิสัยยิงไกลถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร บรรทุกหัวรบได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และควบคุมด้วยระบบ จี พี เอส ไอ เอ็น เอส ที่ให้ความแม่นยำสูงราคาต่อลูกประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับขีปนาวุธจากตะวันตกในระดับเดียวกันอย่าง เอ็ม ไอ ซี เอ ของฝรั่งเศส หรือ แอล โอ อาร์ เอ ของอิสราเอล ขีปนาวุธเหล่านี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อโชว์เท่านั้น แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันประเทศครบวงจร ทั้งแท่นยิงเคลื่อนที่ศูนย์ควบคุมการรบแบบดิจิทัลและเรดาร์ สาม ดี ที่สามารถตรวจจับภัยคุกคามทางอากาศได้แบบเรียลไทม์ สิ่งเหล่านี้ทำให้กองทัพไทยตอบโต้ได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพกว่าที่เคย อีกหนึ่งความร่วมมือที่น่าสนใจคือโครงการกับจีน ในการพัฒนาขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ ซี เจ็ดศูนย์ห้า ที ซึ่งถูกปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานทางทะเลของไทย ขีปนาวุธรุ่นนี้มีพิสัยยิง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และราคาประมาณ ห้าแสน ดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกถือว่าเป็นอาวุธทางทะเลที่คุ้มราคามากสำหรับประเทศกำลังพัฒนา นอกจากนี้ไทยยังมีขีปนาวุธต่อสู้อากาศแบบ วี แอล เอ็ม ไอ ซี เอ ซึ่งพัฒนาร่วมกับฝรั่งเศสมีระยะยิง ยี่สิบ กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ราว สอง ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูก และถูกติดตั้งบนเรือฟริเกตยุคใหม่ของกองทัพเรือไทยแล้ว งบประมาณกลาโหมปี สองพันยี่สิบห้า ของไทยอยู่ที่ราว แปดพัน ล้านดอลลาร์ โดยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของงบทั้งหมดถูกใช้เพื่อพัฒนาและจัดซื้อขีปนาวุธ เหตุผลก็เพราะไทยต้องการพึ่งพาตนเองมากขึ้น หลังจากสถานการณ์ทางการเมืองโลกทำให้การนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศเป็นเรื่องยาก อีกโครงการที่น่าจับตามองคือขีปนาวุธยุทธวิธีระยะสั้น ราเวน ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีของเกาหลีเหนือและรัสเซีย ออกแบบมาเพื่อการเคลื่อนที่เร็วและยิงได้ในพื้นที่จำกัด ยังอยู่ในขั้นทดสอบแต่คาดว่าราคาขีปนาวุธต่อหนึ่งลูกจะอยู่ที่ประมาณ สามแสน ดอลลาร์ และถ้ารวมระบบยิงเคลื่อนที่จะมีราคาประมาณ สิบ ล้านดอลลาร์ สิ่งเหล่านี้ทำให้ไทยไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ แต่ยังมีโอกาสก้าวขึ้นสู่ผู้ส่งออกเทคโนโลยีทางทหารในอนาคต ประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาและลาวต่างก็ให้ความสนใจในการจัดซื้อระบบขีปนาวุธระยะสั้นจากไทย ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ด้านการเมืองความก้าวหน้าทางอาวุธเหล่านี้ยังสะท้อนถึงความพยายามของไทยในการรักษาความเป็นกลางระหว่างมหาอำนาจ ทั้งจีนและสหรัฐอเมริกาการมีขีปนาวุธเป็นของตนเองคือสัญลักษณ์ของอธิปไตยและความภาคภูมิใจของชาติ ถ้าลองคำนวณดูระบบ ดี ที ไอ หนึ่ง จี ครบชุดพร้อมแท่นยิง สิบสอง แท่น และขีปนาวุธ หกสิบ ลูกจะมีมูลค่ารวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ และเมื่อรวมศูนย์ควบคุมเรดาร์และระบบซ่อมบำรุงราคาทั้งหมดจะอยู่ที่ราว สองร้อย ล้านดอลลาร์ถือว่าถูกมาก ถ้าเทียบกับราคาเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า ที่ลำเดียวก็เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์แล้ว อีกหนึ่งดาวเด่นของปี สองพันยี่สิบห้า คือขีปนาวุธต่อต้านเรือรุ่นใหม่ ซีฟาง หรือเขี้ยวสมุทรที่พัฒนาร่วมกับเทคโนโลยีจากเกาหลีมันสามารถทำลายเป้าหมายได้ไกลถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร หัวรบน้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ราคาประมาณ เจ็ดแสน ดอลลาร์ต่อหนึ่งลูก ถือเป็นอาวุธที่ทรงพลังและคุ้มค่ามากสำหรับกองทัพเรือไทย อนาคตอันใกล้นี้นักวิเคราะห์เชื่อว่าไทยกำลังวางแผนสร้างขีปนาวุธร่อนระยะไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งสามารถยิงได้ทั้งจากพื้นดินและจากอากาศ หากโครงการนี้สำเร็จไทยจะก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกับเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นทันที การทดสอบยิงในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจและเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าประเทศไทยสามารถผลิตและควบคุมขีปนาวุธยุคใหม่ได้ด้วยตนเอง ทำให้ประเทศต่างๆในอาเซียนและนาโตเริ่มหันมาจับตามองอย่างจริงจัง พลังของขีปนาวุธไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้อยู่แค่ในแรงระเบิดหรือระยะยิง แต่คือข้อความที่ส่งถึงโลกว่า ประเทศไทยจะกำหนดชะตากรรมทางทหารของตนเอง ทุกการยิงทดสอบคือการประกาศถึงความมั่นใจและความมุ่งมั่นที่จะยืนหยัดอย่างอิสระบนเวทีโลก สิ่งที่ทำให้ไทยน่าชื่นชมคือการเลือกแนวทางที่ชาญฉลาด ผสมผสานเทคโนโลยีต่างประเทศกับความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย ทำให้พัฒนาอาวุธได้โดยไม่ต้องพึ่งใครอย่างเต็มตัว อนาคตของขีปนาวุธไทยจึงสดใสอย่างมาก หากยังคงลงทุนและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเราอาจได้เห็นประเทศไทยกลายเป็นผู้ส่งออกระบบขีปนาวุธครบวงจรของภูมิภาคนี้ ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณนึกถึงประเทศไทย อย่าคิดแค่ว่ามีวัดสวยทะเลงามหรืออาหารอร่อยแต่จงจำไว้ว่านี่คือดินแดนของนักวิศวกรและยุทธศาสตร์ที่กำลังสร้างอนาคตใหม่ให้กับความมั่นคงของเอเชีย นี่คือ Gear Hub ช่องที่พาคุณเจาะลึกเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำจากทั่วโลก ถ้าคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเครื่องบินรบ รถถังและขีปนาวุธที่เปลี่ยนเกมอำนาจโลก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอต่อไป เพราะที่ Gear Hub อนาคตของสงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ต้องการให้ผมทำคำบรรยาย description บวกชื่อคลิป title บวก hashtag เป็นภาษาไทยหรือโปรตุเกส บราซิล สำหรับคลิปนี้ด้วยไหมครับ ได้เลย นี่คือสคริปต์ YouTube ภาษาไทย ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำ เกี่ยวกับขีปนาวุธของประเทศไทยปี สองพันยี่สิบห้า และราคา พร้อมฮุกเร็วภายใน สามสิบ วินาที มี intro ช่อง Gear Hub ไม่มีหัวข้อและใช้สำนวนเร้าใจแบบสารคดีเทคโนโลยีทางทหาร ลองจินตนาการดูสิ ขีปนาวุธเพียงลูกเดียวที่สามารถเปลี่ยนสมดุลอำนาจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ภายในไม่กี่วินาที อาวุธที่สามารถยิงไกลได้หลายร้อยกิโลเมตรด้วยความแม่นยำระดับศัลยแพทย์ และสร้างโดยวิศวกรไทยที่รวมเทคโนโลยีจากหลายประเทศเข้าด้วยกัน วันนี้ในช่อง Gear Hub เราจะพาคุณไปรู้จักสุดยอดขีปนาวุธของประเทศไทย ปี สองพันยี่สิบห้า พลังทำลายล้างเทคโนโลยีลับและราคาที่แท้จริงขององค์การครอบครองพลังป้องกันประเทศที่โลก